ก็สวัสดีเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนอาชีพวิศวะลงดัน สี่สิบ นะครับ เนื่องจากอาชีพวิศวะในดัน สี่สิบ ค่อนข้างมีบทบาทมากนะครับ ก่อนอื่นเราเดินมาก็จะเจอ monster หนึ่งกองครับ ให้ทำการวางไฟฟ้าก่อนแล้วก็ดึงมาครับ แบบนี้ครับ เป็น combo นะ คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือคนที่กำลังฝึกเล่นวิศวะนะครับ นี่ครับ ถ้าเจอแบบนี้ก็วางไฟฟ้า ปล่อยไฟแล้วก็ดึงมาแบบนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราใช้ skill ต่อยสีฟ้านะ หมัดฟ้า หรือไม่ก็วางกระแสไฟฟ้าจะมีชาร์จขึ้นหนึ่งชาร์จนะ ต่อยอีกก็เป็นสองชาร์จ ต่อยอีกก็สามชาร์จครับ พอครบสามชาร์จเราสามารถต่อยแบบหมัดหมัดส้มแบบเป็นหมัดใหญ่ได้นะครับ ทำ damage รุนแรงแล้วก็ทำ damage เป็นกลุ่มนะครับ ใครที่ยังลงดันไม่คล่องหรือเพิ่งลงนะครับ แนะนำให้ไปทีละนิดทีละขั้นตอนนะครับ ไม่แนะนำให้ลากเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ให้พยายามเดินติดๆกันนะ เพราะ monster ดัน สี่สิบ ค่อนข้างจะตีแรงนิดนึงนะครับ แล้วก็พยายามกำจัด monster ให้หมดเพื่อให้ประตูตรงนี้เปิดนะครับ ส่วนไอ้ monster ตรงตรงนี้ตรงหน้าประตู warp คือไม่จำเป็นต้องฆ่าก็ได้ครับ ให้เดินเข้า warp ไปเลยครับ พอเรามาถึงชั้นที่สองนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ อ่า ปล่อยกระแสไฟฟ้าก่อน แบบนี้ครับ แล้วก็ดึง monster ให้มาเป็นกลุ่มๆ ให้มารวมกันครับ จะได้กำจัดง่ายนะ แล้วก็เดินต่อไปตามทางเลยนะครับ เจอ monster อีกหนึ่งกลุ่มก็เหมือนเดิมครับ จะปล่อยไฟก่อนหรือวางกระแสไฟก่อนก็ได้ครับ เราจะเน้นการดึงรวบเข้ามาเป็นกลุ่มๆแล้วฆ่าทีเดียวนะ พอกำจัดเสร็จประตูก็จะเปิด ก็จะมีสองทางครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาครับ ให้ไปด้านซ้ายก่อนนะ แล้วก็ให้กำจัดตรงนี้ให้หมดเลยครับ ที่สำคัญคือหมอห้ามตายนะ ถ้าหมอตายเท่ากับได้เริ่มใหม่นะครับ <laughs> แล้วถ้าใครที่ยังลงไม่ไหวหรือคนในทีมตายไวครับ ก็แนะนำให้หาอาอาชีพเกษตรเข้ามาในตี้นะครับ เพราะว่าอาชีพเกษตรมี stun เป็นหมู่นะครับ แล้วก็มี skill กางโล่เพื่อทำให้คนในทีมถึกขึ้นนะครับ มันจะช่วยให้แบบแบบนี้ครับ monster จะตีเข้าแค่หนึ่งครับหนึ่ง damage ครับ ตรงสะพานก็พยายามกำจัด monster ให้หมดเพื่อให้ประตูตรงนี้เปิดนะ ส่วน monster ตรงนี้ไม่ต้องฆ่าก็ได้นะครับ ให้รีบเข้าประตูครับ เพื่อเข้าไปห้องบอสนะ พอเข้ามาแล้วก็เจอบอสแบบนี้ครับ ก่อนอื่นให้อยู่ด้านซ้ายครับ อยู่ด้านที่มันเป็นค้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่ทางด้านที่มันเป็นอีเตอร์อ่ะ มันถ้ามันตีโดนเรา มันจะทำให้เราติดสถานะอ่อนแอครับ เป็นสถานะแบบสีม่วงอะครับ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ตีตีบอสไปครับ ตีจนถึงช่วงหนึ่งครับ จะเป็นช่วงที่บอสมันกระโดดครับ แต่ตอนนี้บอสยังไม่กระโดดนะ เนี่ยครับถ้ามีลูกศรขึ้นบนหัวครับบอสจะกระโดดนะ บอสกระโดดเสร็จ บอสมันจะตีสองครั้งนะครับ หนึ่งครั้ง สองครั้งแล้วมันก็จะกระโดดไปด้านขวานะครับ แล้วก็ให้วิศวะรีบเดินไปดึงแบบนี้นะครับดึงสองครั้งครับ แล้วก็จากนั้นดึงหลุมต่อครับ ดึงหลุมให้มาบรรจบกับบอสแบบนี้นะครับ คือถ้าเป็นมือใหม่หรือคนที่ยังไม่คล่องผมแนะนำให้ดึงแค่สองครั้งนะครับเพราะว่า เวลาอาจจะไม่ทันอาจจะโดนปล่อยขึ้นก่อนนะ แล้วก็ส่วนวิธีที่ดูว่าบอสจะกระโดดด้านไหนนะครับผมก็ขอยังไม่สอนก็แล้วกันครับเพราะผมเคยสอนไปในคลิปก่อนหน้าแล้วครับเป็นคลิปลงดันสี่สิบนะแบบคลิปสอนนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนแค่อาชีพวิศวะอย่างเดียวเลยนะครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างในดันสี่สิบ นี่ครับพอถึงบอสช่วงกระโดดจะมีลูกศรขึ้นแล้วก็บอสจะกระโดดครับ พอบอสกระโดดเสร็จหลุมที่เราดึงมาก็จะหายไปครับ ที่เราดึงหลุมก็เพราะว่าอ่า มันจะได้ใกล้บอสครับเวลาบอสกระโดด หลุมที่อยู่ใกล้ๆบอสจะหายไปครับทำให้ตุ่นไม่ออกมานะ แล้วก็ที่สำคัญครับ คือถ้าบอสกำลังจะกระโดดนะแต่เราตีเลือดจากสีส้มเป็นสีแดงก่อนบอสจะไม่กระโดดนะครับมันจะข้ามไปหนึ่ง turn ข้างหน้าครับตอนนี้ผมก็ขอเตะต่อยธรรมดาก่อนนะครับเนื่องจากถ้าผมใช้ skill ต่อไปมันจะตายไวครับ <laughs> ก็ จะให้ดูว่าหลังจากที่บอสเป็นเลือดสีแดงแล้วบอสจะเป็นยังไงครับนี่ครับมันกระโดดแล้วมันจะตีแค่หนึ่งครั้งนะถ้าบอสสีแดงจะตีแค่หนึ่งครั้งแล้วก็กระโดดครับแบบนี้ครับแล้วก็ดึงตาม step สองครั้งครับ แล้วก็บอสจะกระโดดอีกครั้งไปด้านซ้ายนะครับ ก็ดึงสองครั้งครับ แบบนี้เลย หลังจากที่ตุนออกมาก็ให้อาชีพเกษตร stun ครับเพื่อให้คนในทีมไม่โดนโจมตีนะครับ แล้วก็วิศวะก็ทำการดึงหลุมตามในคลิปเลยนะ ดึงให้เป็นหลุมเดียวครับ ส่วนอาชีพที่แนะนำในการลงดันสี่สิบก็จะมีวิศวะมีหมอ มีเกษตรครับ แล้วก็อีกอาชีพจะเป็นไอดอลหรือเชฟก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้เป็นเชฟครับเนื่องจากเชฟ heal mana เยอะครับแบบ heal นานนะ ไอดอลมัน heal แป๊บเดียวแล้วก็ heal ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ คืออาชีพวิศวะจำเป็นต้องมีครับ ถ้าไม่มีมันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะผ่านยากครับ ถ้ามีจะช่วยให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับดันสี่สิบนะ ตอนนี้เราก็จะรอบอสกระโดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับบอสจะกระโดดแล้วครับกระโดดหลุมก็หายไป แล้วบอสก็จะตีหนึ่งทีครับ มันก็จะโดดด้านขวาแล้วก็ดึงครับตาม step เหมือนเดิมเลยครับออกมาแล้วก็หลบเข้าไป เฮ้ย พอดีเซิร์ฟเซิร์ฟมีปัญหาแน่นอน <laughs> เฮ้ยดึงไม่โดน ถ้าใครดึงไม่โดนแบบนี้ครับ อย่าดึงสองครั้งนะครับ ให้ทำการดึงครั้งเดียวเหมือนในคลิปนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไม่ทันแล้วก็เราจะโดนขึ้นนะครับ ในช่วงหลังหลุมก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ดึงเหมือนเดิมครับ แล้วก็นะครับ คอมโบไปตามสเต็ปของวิศวะนะ นี่ครับ ถ้ายืนด้านที่เป็นอีเตอร์จะโดนตีแบบนี้แล้วก็ติดสีม่วงนะ เป็นสถานะอ่อนแอครับ ติดหนึ่งนะครับ ก็คือยืนแต่ด้านที่เป็นคอนก็พอนะครับ ไอสถานะอ่อนแอก็จะสามารถติดได้ถึงสิบขั้นนะครับ ที่ผมติดคือหนึ่งขั้น เดี๋ยวเราจะลองให้บอสกระโดดอีกหนึ่งทีครับ จะดึงหลุมให้ดูนะ ครับ รอบอสกระโดดครับ พอมีลูกศรขึ้นบนหัวแบบนี้ครับ ที่มันชี้ลงก็จะกระโดด หลุมก็จะหายไปครับ แล้วบอสก็จะกระโดดพร้อมเสกหลุม แล้วก็ตุ่นก็จะออกมาจากหลุมด้วยนะครับ ตุ่นพวกนี้คือตีแรงมากเลยนะ คือถ้าปล่อยหลุมไว้เยอะๆ คือตุ่นก็จะออกมาเยอะตามจำนวนหลุมนะ ก็พยายามเก็บหลุมให้เยอะที่สุด หลักๆก็จะมีแค่นี้ครับสำหรับอาชีพวิศวะในดัน สี่สิบ นะ คลิปต่อไปก็จะมาสอนอีกแบบหนึ่งครับ เป็น เป็นแบบขั้นเทพเลยนะครับ อีกคลิป <laughs> คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะ